ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อะไรของแม่วะ
哒哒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 。
แล้วพ่อมันเข้ามาหรือเปล่า
ไม่ร้อนหรอกค่ะแม่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร no heart
Are you hot?
no heart no heart
อ่ะก็พ่อมันบอกว่ายังไม่ได้ กินข้าว
no heart ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
เอา
เอาโทรศัพท์ให้ฉันทีดิ
เต้าหู้ทอดผัดพริก
914แล้ว 944K โอ้เร็วๆค่ะจริงๆใช่ไหมเพื่อนๆจริงๆเร็วๆค่ะ
โอเคพอแค่นี้ก่อน
เอาโทรศัพท์นี่โทรศัพท์
ไม่เอาไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ข้างล่างเนี่ยตึ๊กตึ๊กนั่นไงข้างบนเห็นไหมเห็นไหมมันขึ้นแล้ว
嘟嘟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 คูปอง
เช้าไอ้นี่แล้ว เห็นไหม อัปเดต
ให้น้องเขาเพิ่มไฟดีไหมคะปกติเขาไม่หลี
其实呢，
น้องไม่ต้องไปเปลี่ยนเนาะ
瞧不清楚，<laughs> 进了，
เปิด
อะไร
但是
สวยอะ
ไหน
now
Dance dance
dance
ปิดประตูหน่อย
ใช่เอา
มามาเดี๋ยวช่วยค่ะ
เข้าหน่อย โอเค ว่าแล้วโดน ไม่รู้สึกไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชาวโรยตึ๊ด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 พูดเกี่ยวกับการยาเสพติด
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
dance
ฮะ
ไหนวะ
แม่ยาเสพติดตรงไหนอะ
ไม่มี
对对，คูปอง
ลงก่อน
哒哒哒哒
เอาปิดไปแล้วเหรอ
Sam Sam
ปิดแล้วเหรอ
แม่โดนเตือน
ไหนอะเอาทำไมอะ
เอาเตือนอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ โดนใช่โดน เดี๋ยวค่อย กินอีกรอบ
<laughs> ไม่มีแล้ว
โดน
เฮ้ยน้องดีเจดีเจมาดับ
อะไรวะ
อ๋อนี่คือเหมาเลยนะเดี๋ยว
น้องน้องเราไม่ได้เหมา
โอเคโอเคโอเค
คุยอันสวัสดีครับ คุยอัน
嗨
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วางโต๊ะนี้เลยค่ะโต๊ะนี้โต๊ะนี้โต๊ะนี้
นู่นนู่นนู่นให้น้อง
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
โอเคโต๊ะนี้ไม่มีที่ให้น้อง
น้องกินอะไรน้องสั่งดิน้องหิวแล้วแม่
พี่ต้อมมี stand ให้น้อง
哒啦哒啦啦，
อะไรนะ
เนี่ยไอเนี้ยไม่มี
มีสิ
昂巴啦啦啦，
อ่าได้ครับ
哒啦一个的，
เอาอะไร อะไร
เตรียมมาเผื่ออยู่แล้ว
哒啦啦，
เกวียนเกวียน
โอเค
啊，good
good good no no good good
กระเป๋าโดเรมอนโดเรมอน
good good
โอเค
ไอ้ตรงคนนั้นถึงจะ
แบ่ง
นะ
มี
อ่ะ
เออ
โอเค
โดเรมอนแบ่ง
good
เอาน้องน้องไปเปลี่ยนคูปองหน่อยเลย
โอเค
โอเค good
โอเค
เอ๊ะไม่มีแล้ว
น้องเปลี่ยนเองได้เหรอ
ได้ได้
โอ้เก่งมาก
อันนี้
น้องทำ
ได้
โอเคโอเค
หิว
เดี๋ยวดูเบื้องหลัง
啊，对对对。
อ๋อนึกว่าเหมาโอ๊ตมีคาราโอเกะเหรอครับ
เปล่ามันขึ้นมาชั้นสอง
เปล่า ไม่มีคนอยู่
เขาอยู่แต่ชั้นล่างเราก็เลยเหมือน
拉网 fly 金，还有 fly，喷喷 C 还有 fly 呢
อะไรนะคะ
？fly，
อ๋อ
没得读。
ดูไม่ได้เหรอ fly เหรอ
ร้อน
I don't know，喷喷 C แต่ว่าไม่มี fly。
เอ้า มุก
ไม่เพิ่ม
เคี่ยวเว้ย ไส้ มันเคี่ยวเว้ย
ร้านเย็นยังร้านเย็นยังร้านเย็นยัง
มันเกี่ยวเว้ย
eat eat ไหม
ไวๆไว
eat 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 ไหม
看no fly 啊，no fly，他们 say no fly。
eat eat ไหม
Eat eat eat
no eat ใช่ไหม
eat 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 eat。
ๆต้องกินอะไรยัง
กินข้าวต้มมาแล้วครับแม่
กินจนอิ่มจนไม่ รู้จะว่ายังไงแล้ว
No fly OK ค่ะ
power bank ต้องมี power bank อยู่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
แม่
มีแบงค์อยู่
อะไรอ่ะ
แม่ชาร์จตรงนี้เลย
ไม่มีสาย
นี่ไงครับเนี่ย
เอ้ย
แม่ใช้แค่ไหน
ฮะ
Lightning หรือว่า Type C
อ๋อ you want here ใช่ไหม
อืม
โอเคโอเค
Queer and honey together.
เอาปะล่ะ
ไม่เป็นไรเอาของคุณหลิวด้วย
อันนี้ไอโฟน
อ๋อของเรามันไอ้นี่ไง
อันนี้ไอโฟน
ได้ปะ
โอ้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 ตู้ให้ไม่ได้ตู้แขวนแล้ว
นี่ไงพี่หลิวสายอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มี响
ชัวร์ไม่มีเสียง
ในแอร์ไม่เย็นเลย
แต่เย็นดิเพิ่งมา
ไม่มี 响啊啊啊
เขาก็เร่งสุดแล้ว
ซัมซุงหนึ่ง
เป็นลมอีก
ซัมซุงหนึ่งพูดผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
เป็นไร
อะไรอ่ะ
ไม่ไหวกินแล้วน้อง
อู้ อู้
บ้าน้อง ไม่เราก็กดไปเรื่อยๆพอนี้ก็กดใหม่
PM พูดได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะทีวียูให้คุณ It's okay. That is okay. You can dance this song. ไม่รู้เต้นอะไรอ่ะแต่ว่าไม่รู้เต้นอะไร
หิวหิวหิว
I want to play this one.
ไม่ได้รอบเดียว
This
อะไรอ่ะ
แค่ให้ใครโอเคไหม I want
พี่ตั้มน้องอยากได้อันนั้นน่ะ
small.
อะไรนะ
น้องอยากได้ stand
สแตนอยู่ตรงนี้
อันนี้มันเป็น gimbal
กินบ่คืออะไร
โอเค
ตั้ง
โอเค
嗯什么
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอโทษ that's it
ใช้ได้เหรอ
มันไม่น่าจะได้เพราะว่ามันเป็น gimbal มันเป็นของเฉพาะ อันนี้หนูต้องมีอะไรข้างนอก
หนูต้องมีกรอบ
ใช่ครับใช่ครับเอานี้แต่ต้องเอานี้
ได้ที
ต้องมีตัวแม่เหล็กใช่ปะ
Why you so เรื่องมากอะ
ต้องมีแม่เหล็ก
So many so many things อะโอ้
อะไร
มาม่า
เครื่องไงทำไมร้อนจัง
น้องคะ
แล้วบริลาตรงนี้
แอร์เย็นกว่านี้ได้ไหม หรือว่าให้มันเจาะมาอย่างเงี้ยให้มันมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันร้อนอ่ะให้มันเป่าอย่างเงี้ย
Show your FC
ให้มันเป่าอย่างเงี้ยตึ้งอย่างเงี้ย
ไม่มี stand ให้น้องเหรอ
妈妈
สแตน
อ๋อได้
妈妈 noodle อันนี้ค่ะอะไร
เพราะว่าน้องอันนี้ไม่ได้น้องเป็น
หอยลาย
มันเป็นรุ่น
อันนี้ค่ะอะไร
ไม่เอาอะไรมาเลย
เนาะปรับยังไงให้มันอยู่อย่างเงี้ย
I think อันนี้ไม่อร่อย
เออ ทำไมอ่ะ เอาข้าวสั่งข้าวไปยังคะเอาข้าวเปล่าข้าวสวยหรืออะไรคะทุกคน
ไม่รู้
แม่
ไม่รู้จ้า
ข้าวสวยเหรอ
ข้าวสวยหรือข้าวต้ม
ไม่มันเป็นพวกนี้มันต้องกินน้องเหรอ
โอเค
เอาอะไรเอ่ย
ข้าวต้มมันซดร้อนๆเลย
เอาข้าวต้มใครเอาบ้างเอ่ย
อ่า
น้องเอาอะไรน้อง
น้องเอามาม่าร้อนใส่อย่างนั้นไหมล่ะ
อันนี้ so hot.
เอาไหมเอาไป
จะได้สั่งมาอีกหม้อ
เดียว
ฮอตไหม
เออหนูสั่งเลย
Very hot.
โอเคไหม เอาข้าวสวยหนึ่งข้าวต้มสอง
Mama for me 啦，妈妈 for you ได้ค่ะเพียงได้ค่ะได้ค่ะ
เอาแค่นี้
แล้วก็
ให้คุณให้คุณ
ร้อนมาเลย จะดับเหรอวะ
ได้ค่ะ
แค่นี้
ได้ค่ะ
ทำไมร้อนอ่ะ
ร้อนร้อนกำลังเป่า น้องเอาเปิดไงเป่า
อีทไหมอีทไหม
ไม่มันเปิด เฮ้ยสแกนถอดเสื้อดิ
กินไหม
อีหนุ่ย
นี่หน่อย no spicy ละ
ตอริ ตอริ ตอริ
โอ้ทักมันเทศกิจ
เทศกิจ
ทักมันไปมันเจอคนเนาะแต่เจอ
ทำไมแอร์เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น
ตอนนี้เท่าไหร่
เนี่ยกำลัง
เท่าไหร่ละเพื่อนเพื่อน
เทศกิจเข้ามาตาม
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
แล้วก็นั่ง
กินด้วยกันกินด้วยกัน น้องไม่รู้น้องเผลอๆน้องไม่กินด้วยน้องว่ากลัวเผ็ด
น้องจะปรับอะไร
อ๋อ
ถ้า
มันร้อนว่ะ
เออทำไมไม่เย็น
900 cc
ร้อนอ่ะตะกี้มันยังเย็นอ่ะ
1 cc อี
เปิดแล้วปิดมัน
ใช่ใช่ใช่
ก็ติดอยู่แล้วนะน้องเอาให้มันเป็นไม่อบ
ไม่ใช่ น้องก็เปิดไอ้นี่สิให้มันยิงตรงนี้มาให้มันลงข้างล่าง
Together กินนะ
ไม่ให้มันยิงไปทางนู้นอ่ะ
จ้า
ไม่ขึ้นมาอีก
อีก
มันลงตรงนี้เห็นไหม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ